สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกันอีกวันหนึ่งนะคะ หลังจากที่ในหลายๆคลิปที่ออกไปที่แนะนำในเรื่องของการหาแฟนหนุ่มต่างชาติตามภาษาตามวัฒนธรรมต่างๆนะคะ วันนี้ก็เลยมาออกคลิปที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ พิมพ์ย้ำและเตือนสาวๆเสมอว่าการเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่นั้นขอให้เรามีสติมีความสตรองแล้วก็ใช้ความคิดวิจารณญาณพิจารณาให้ดีนะคะ ว่าอันไหน เป็นเรื่องจริงอันไหนเป็นเรื่องลวงเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์นะคะ วันนี้พิมพ์มาพูดถึงเรื่องอื่นๆหัวข้อที่เกี่ยวข้องในเรื่องของหนุ่มต่างชาติที่อยู่ที่ไทยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็คือหนุ่มต่างชาติที่อยู่ที่ไทยตอนนี้ก็คือในหลายๆคนนะคะ ก็คือ จะย้ายตัวเองไปทำงานที่ไทยกันก็เยอะเพราะว่าด้วยค่าครองชีพหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็คือเขาก็ มีโอกาสที่จะเดินทางไปใช้ชีวิตที่นู่นกันเยอะแล้วทีนี้เนื่องจากกระแสแล้วก็ การได้รับความนิยมของการแต่งงานกับหนุ่มต่างชาติต่างภาษานั้นคือในวงการสาวๆไทยนะคะ ตอนนี้ก็คือเพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้หนุ่มฝรั่งที่อยู่ที่ไทยนั้น ค่อนข้างที่จะเนื้อหอมมากนะคะ ก็คือว่ามีแต่สาวๆอยากพูดอยากคุยที่คนไหนที่หน้าตา หล่อๆหน้าตาดีๆอะไรอย่างเงี้ยสาวๆก็คือจะรุมคุยรุม พูดพบปะพูดคุยกันมากขึ้น ซึ่งข้อเสียของหนุ่มฝรั่งที่อยู่ที่ไทยนั้น คือหากสาวๆที่จะเดทนั้นต้องคือทำใจไว้เลยนะคะว่า 95% ของหนุ่มฝรั่งที่ไทยนั้นคือเคยเดทกับผู้หญิงไทยมาแล้วนะคะ ก็คือบางคนนั้นเคยผ่านชีวิตการแต่งงาน เคยใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงไทยมาอะไรต่างๆนานานะคะ ก็คือ อย่างที่เรารู้กันนะคะ หลายๆคนที่รู้มาก็คือจะมองว่าหนุ่มฝรั่งที่อยู่ที่ไทยนั้นรู้มาก ทำไมเขาถึงรู้มากก็เนื่องจากว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเขาเจอ สถานการณ์หลายๆอย่างทำให้เขาเรียนรู้ในสังคมไทยมากขึ้น ก็คือทำให้บางครั้งเขาสร้างกำแพงกั้นตัวเองอะไรต่างๆไว้นะคะ ก็คือเราต้องรู้ว่า สิ่งที่เราพยายามที่จะคุยหรือว่าอะไรเขาต่างๆนี่คือเขาเคยผ่านหรือว่าเคยได้ยินมาจาก สาวๆไทยคนอื่นมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นการที่จะเดทกับหนุ่มฝรั่งที่อยู่ที่ไทยนั้น ก็คือทำใจและเตรียมใจไว้ในระดับหนึ่งว่า สาวๆ ต้อง มีคนที่เคยรู้จักเขามาก่อน หรือว่าเคยเดทกับเขามาก่อน บางคนนั้นคือเป็นภรรยาเก่าหรือแฟนเก่าอะไรต่างๆนั้นคือ บางครั้งมันก็จะมีทำให้เรานั้นไปเกี่ยวข้องกับวงการพวกนี้ด้วยนะคะ อย่างที่เราไปเดทกับแฟนเขาแล้วเขายังไม่เลิกรากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คืออาจจะมีปัญหาหรือว่าอะไรกันต่างๆนะคะสาวๆก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ทำใจไว้นะคะ และอีกอย่างข้อดีในการเดทหนุ่มฝรั่งที่อยู่ที่ไทยนั้นคือทำให้เจอกันได้ง่ายขึ้นหรือว่ารู้จักกันง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเพราะว่าบางทีนั้นเราเล่นเว็บเดท กับหนุ่มต่างชาติที่อยู่ต่างประเทศนะคะก็คือใช้เวลาหลายเดือนหรือว่าบางคนนั้นใช้เวลาเป็นปีกว่าที่จะได้เจอได้เห็นหน้าตัวจริงกันนะคะ หากเดทที่ไทยก็คือมีโอกาสได้เจอกันเร็วมากขึ้นแต่อย่างที่พิมพ์บอกและย้ำเสมอนะคะว่าคนเรานั้นจะดีจะเลวนั้นคือมันไม่ได้อยู่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศ หนุ่มฝรั่งที่ไทยนั้นบางกลุ่มบางคนเขาก็เป็นคนดีนะคะอย่างที่ว่า โดยพื้นฐานของตัวพิมพ์เองนะคะแฟนของพิมพ์นั้นอยู่ที่ไทยประมาณ2ปีกว่านะคะก็คือตอนที่ เดทหรือว่าคุยกันนั้นก็คือตัวเองค่อนข้างที่จะกลัวเพราะว่าเนื่องจากว่า ฝรั่งที่อยู่ที่ไทยมันค่อนข้างที่จะ สาวๆอย่างที่รู้กันนะคะว่าเรากลัวกันว่าเขารู้มากเขาจะหลอกเราหรือเปล่าอะไรต่างๆนานานะคะก็คือว่า แต่หากมันเป็นคนดีคนมันก็ดีนะคะ <laughs> ที่บอกนะคะว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนมันก็ เหมือนเดิมทุกประการนะคะก็คือตอนที่เดทกับแฟนที่อยู่ที่ไทยนั้นคือ ก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะว่าตัวเองนั้นจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่พอดีว่า เขาค่อนข้างจะเป็นกลุ่มชนกลุ่มน้อยจริงๆฝรั่งชนกลุ่มน้อยนั้น คือเดทกับผู้หญิงไทยแค่คนเดียวแล้วก็เพื่อนเพื่อนเขาก็เหมือนกันคือไม่เที่ยวไม่กินไม่เล่นอะไรต่างๆนี่คือเราไปเจอก็เหมือนมันเป็นจังหวะของชีวิตนะคะทำให้เราได้คบหาดูใจกันก็อยากฝากสาวๆไว้นะคะว่าหากจะเดทกับหนุ่มฝรั่งที่ไทยนั้นให้คุณเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจยอมรับสภาพว่าเขาน่ะเดทกับผู้หญิงหลายคนบางคนยังไม่เลิกลากับแฟนเก่าเขาหรือว่าอะไรต่างๆนั้นคุณจะต้องไป เจอปัญหาหรืออะไรต่างๆมากมายอันนี้ต้องหากคิดจะเดทก็ต้องเตรียมตัวรับมือไว้นะคะว่าบางทีมันไม่ได้สวยหรูอะไรทุกอย่าง หมดทุกอย่างนะคะแล้วก็คนดีคนเลวมีทุกที่นะคะให้เรา คิดพิจารณาดูนะคะเลือกคบเลือกหาเลือกคนที่ คิดว่าโอเคที่สุดสำหรับเรานะคะ เราค่อยเลือกดูนะคะก็ฝากสาวๆไว้นะคะหากจะเดทก็คือให้ระมัดระวังตัวนะคะไม่ว่าจะ เดทที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรต่างๆนะคะเพราะว่าสังคมทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะก็ต้องระมัดระวังตัวกันไว้ก็ฝากสาวๆไว้นะคะเรามาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ